การ diecut รูปใน Canva นะคะ ก็คือการทำรูปภาพให้ฉากหลังเป็นแบบโปร่งแสงนะคะ ก็คือไม่มีฉากหลัง background ใดๆนะคะ วิธีการก็คืออันดับแรกเราก็เลือกชิ้นงานในขนาดที่เราต้องการ เสร็จแล้วเราก็ไปที่รูปภาพค่ะ แล้วก็ทำการเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะทำการ diecut เราเลือกรูปนี้ คลิกรูปนี้ edit image ก็คลิกเสร็จแล้วจะเห็นเครื่องมือนะคะ background remover เราก็มาเลือกตัวนี้ เมื่อเราเลือกเสร็จปุ๊บ ทางโปรแกรม Canva เนี่ยจะทำการ auto diecut ให้เราก่อนเลยเบื้องต้นนะคะ ถ้าเราชอบหรือตรงกับที่เราต้องการเราก็เลือก Apply ได้เลย แต่ถ้าเรายังต้องการจะทำการ diecut เพิ่ม วิธีการอาจจะซูมขึ้นมานิดนึงเพื่อดูส่วนที่ต้องการจะ diecut เพิ่มไหม วิธีการ diecut เพิ่มก็คือจะมีปุ่มลบและปุ่มบวก ปุ่มลบก็คือทำฉากหลังขาวก็คือลบเพิ่มนั่นเองนะคะ อันดับแรกเราก็มาเลือกที่บัตรก็คือขนาดของตัวลบนะคะ ขนาดบัตรที่เล็กลงนะคะ แล้วก็ซูมภาพให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ทำการจะลบจุดนี้นะคะ เราก็มาคลิกลบนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็ทำการลบเพิ่มเติม ตรงขอบๆเพื่อให้เนียนขึ้น แล้วก็ส่วนของการเพิ่มก็คือเราไม่ต้องการลบส่วนนี้สมมติตรงนี้เราลบแหว่งไป เราก็มาเลือก restore ก็คือการไม่ลบส่วนนั้นเพิ่มนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเราคลิกปุ๊บ มันก็จะเพิ่มส่วนที่เราทำการลบไปเมื่อกี้นี้ออกมาให้ ถ้าเลือก นี่ก็เป็นการ diecut แบบง่ายๆนะคะ เพื่อให้เป็นฉากขาว เสร็จแล้วก็กด done ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ฉากหลังขาวมาแล้วนะคะ เมื่อเราได้ฉากหลังขาวมาแล้วนะคะ เราอาจจะทดสอบดูอีกครั้งหนึ่ง ก็อาจจะใส่ background นะคะ อันนี้เราใส่ background สีดำเห็นไหมคะ ภาพที่เรา diecut มาก็จะเป็นแบบโล่งๆเลยแบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย อาจจะมาปรับแต่งเพิ่มเติมนะคะ แบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการ diecut ด้วย Canva นะคะ